I'm buying Manchester United Elon Musk นะครับ นักธุรกิจเชื้อชาติเซาท์แอฟริกา สัญชาติอเมริกา นักลงทุนที่รวยที่สุดในโลก มหาเศรษฐีนะครับ อภิมหาเศรษฐีที่เป็นเจ้าของธุรกิจเทสลาและอื่นๆอีกมากมาย ได้ทวิตในทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าเขาครับกำลังที่จะซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรฟุตบอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นข่าวที่ฮือฮาสำหรับแฟนแมนยูหรือเด็กผีมากๆเลยนะครับ ถ้า Elon Musk เนี่ยมาซื้อได้จริงๆนะครับนะแต่บางทีการซื้อขายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนจะซื้ออย่างเดียวนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าอะไรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมันจะขายหรือเปล่าแปดปีแล้วเมื่อไหร่จะออกนะครับ หมายถึง แปด ปีที่เกลเซอร์ไม่มีแชมป์พรีเมียร์ลีกนะแปดปีที่แมนยูเนี่ยไม่มีแชมป์พรีเมียร์ลีกสักทีนะครับนะก็ถ้า Elon Musk มาเนี่ยบอกได้เลยว่าเตรียมฉลองครับ ถ้าลุงออกไปเนี่ยเตรียมฉลองเลยนะเอ้ยหมายถึงลุงเกลเซอร์นะ ไม่ใช่ลุงข้างบ้าน